ดังกล่าวเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ โดยนางอังเกลาเมเคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมันค่ะ ประกาศว่าณปัจจุบันนี้ขอยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ที่เคยกำหนดไว้ก่อนหน้านี้ในเทศกาลอีสเตอร์ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า เพิ่งประกาศกันไปเมื่อวันอังคารนะคะ ที่ประกาศบอกว่าจะให้มีการขยายมาตรการล็อกดาวน์ออกไปอีก 1 เดือน ซึ่งก็ประชาชนก็จะไม่สามารถทำกิจกรรมในที่สาธารณะในช่วงเทศกาลวันหยุดได้ และก็มีเป้าหมายที่จะลดการติดเชื้อโควิด -19 ภายในประเทศ และประชาชนเนี่ยนะคะก็จะไม่สามารถออกไปเดินทางท่องเที่ยวได้ในช่วงวันหยุดสำคัญพิเศษของประเทศเนี่ย 1-3 เมษายนนะคะที่กำหนดให้เป็นวันหยุดราชการ ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะต้องปิดทำการในเวลาดังกล่าวค่ะ 1-5 เมษายน ประชาชนถูกสั่งห้ามรวมตัวนะคะเพื่อสนับสนุนมาตรการที่อยากจะให้ประชาชนอยู่บ้าน ตัดสินใจแบบนี้นางอังเกลาเมเคิลระบุบอกว่ามาตรการนี้เนี่ยถือเป็นความผิดพลาดนะ ประกาศออกไปกระทบความเชื่อมั่นของประเทศ ตอนนี้เนี่ยก็เลยประกาศยกเลิกนะคะ พร้อมระบุว่าเธอเนี่ยเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเอาชนะไวรัสนี้ไปด้วยกัน ส่วนทางด้านของสเปนนะคะ ก่อนหน้านี้ได้มีการระงับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาค่ะ ล่าสุดนะคะก็ตัดสินใจให้กลับมาฉีดอีกครั้ง ส่งผลทำให้ยอดผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนรายวันพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากก่อนหน้านี้นะคะ ระงับการฉีดเป็นการชั่วคราวเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับภาวะลิ่มเลือดอุดตันค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะก้ำกึ่งนะระหว่างการผ่อนคลายล็อกดาวน์กับการ